สวัสดีครับ อ่า วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องอะไรรู้ไหมครับ มาเล่าเกี่ยวกับเรื่อง โปรอะไรที่มันสามารถโทรได้นะครับผม อ่า ก็คือนะครับ โปรอะไรที่มันสามารถโทรได้แล้วประหยัดค่าโทร นะ ก็คืออย่างนี้เลย นะ คนที่ไม่ชอบเล่นอินเทอร์เน็ตมากที่สุดนะครับ ก็คือ คนคนเฒ่าคนแก่ คนเฒ่าคนแก่ใช่ไหม ที่ไม่ชอบเล่นอินเทอร์เน็ตนะครับ อ่า ก็คือจะมีโปร เออที่ผมบอกมาเนี่ย มันจะมีโปรออนไลน์แชมเปี้ยนซิม นะครับ มันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ โปรออนไลน์แชมเปี้ยนซิมเนี่ย จะทำให้โทรชั่วโมงละหนึ่งบาทได้ นะครับ มันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ เอ่อซิมชั่วโมงสบาย นะครับ ซิมชั่วโมงสบายเนี่ย ก็โทรชั่วโมงละหนึ่งบาทเหมือนกันนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ ซิมกัมพูชา ซิมลาวนะ ซิมพม่า นะครับซิมกัมพูชากับซิมพม่านะ ก็มันสามารถโทรได้ชั่วโมงละหนึ่งบาทเหมือนกัน มันจะเป็นประมาณนี้กันเลย นะครับ แต่ว่า มันสามารถเล่นอินเทอร์เน็ตได้ ถ้าใครอยากสมัครอินเทอร์เน็ตสามบาทให้กด รหัสไปเลยนะครับ อ่ะก็คือ ตัวนี้นะครับ ตัว โปร เอ่อซิมสบาย หรือซิมชั่วโมงสบายนั่นเองนะครับ ซิมชั่วโมงสบายนะครับ ให้กดรหัสตัวนี้เลย ถ้าใครอยากเล่นอินเทอร์เน็ตเพิ่มนะ ชั่วโมงละสามบาทนะ กดดอกจันเก้าร้อยดอกจัน ศูนย์ศูนย์ศูนย์สาม สี่เหลี่ยม แล้วก็ทำการโทรออกนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ ส่วนซิม พม่า นะครับ ให้กดดอกจันเก้าร้อยดอกจันศูนย์ศูนย์ศูนย์สาม สี่เหลี่ยม แล้วก็ทำการโทรออกนะครับ ถ้าใครเปลี่ยนมาเป็นโปร ซิมลาวเนี่ยเปลี่ยนมาโปรเป็นโปรซิมพม่า นะครับ ให้กดดอกจัน เก้าร้อยดอกจันศูนย์ศูนย์ศูนย์สามถ้า ถ้าใครเล่นอินเทอร์เน็ตเนี่ย ถ้าใครอยากเล่นอินเทอร์เน็ตก็สมัครโปรนี้ไป มันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ประหยัดนะครับไปสามบาทนะ เออ สมัครโปรนี้ไป มันประหยัดไปสามบาทแน่นอนนะครับ คนเฒ่าคนแก่เขาไม่โทรกันหรอกเนาะ คนเฒ่าคนแก่เขาโทรนะ ก็จะมานี้เลยนะครับ อ่า เห็นไหม มันก็จะเป็นมามานี้เลยนะครับ ก็เหมาะสำหรับวัยรุ่นที่ชอบโทรนะ ชอบโทรไปหา พ่อแม่ นะ มันจะเป็นประมาณนี้ นะครับ อ่า ซิมกัมพูชา นะทำให้โทรชั่วโมงละหนึ่งบาทได้นะครับ ก็จะประมาณนี้กันเลยนะ โปรตัวเนี้ยช่วยได้นะครับ ช่วยได้ โปรหลักตัวเนี้ยช่วยได้นะ ซิมชั่วโมงสบายช่วยได้ นะ โทรชั่วโมงละหนึ่งบาทได้นะครับ มันจะเป็นประมาณนี้เลย นะครับ ลองใช้ดูนะครับ โอเคไหม ซิมชั่วโมงสบายเนี่ย ช่วยได้นะครับ มันจะเป็นประมาณนี้กันเลย นะครับ โอเคนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ